สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับบอลแล้วก็มาเฟสนะครับ ก็วันนี้นะฮะบอลจะเข้าไปปรึกษาคุณหมอนะครับ กินอาหารเยอะรีวิวอาหารเยอะก็จะมีเหนียงมีแก้มอะไรอย่างนี้ออกมาบ้างเนอะแล้วก็เดี๋ยวไป THE KLINIQUE กันครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่สาขาทองหล่อนะครับ ที่โครงการมาเช่นะครับ ก็นี่เดินเข้าไปชั้น 4 นี่ถึงเลยครับ
คุณบอลกังวลเรื่องอะไรครับวันนี้
ก็จะมีตรง แก้มครับผมแล้วก็กรอบหน้าแล้วก็มีช่วงหน้าผากเนี่ยครับคุณหมอ
เราก็จะมีทรีทเมนต์ในการช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้นะครับนะก็คือการฉีดสารลดเลือนริ้วรอยนะครับหรือว่าตัว Dysport นะเราก็จะสามารถเก็บได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากเนาะหัวคิ้วหางตานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถช่วยที่จะลิฟต์กรอบหน้าตรงบริเวณนี้ครับทำให้กรอบหน้าเราดูชัดขึ้นเนาะผิวยกกระชับขึ้นด้วยครับ
ครับจัดไปครับ ตอนนี้นะฮะก็ฉีดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ หน้าผากนะครับ แล้วก็หางตานะฮะแล้วก็หว่างคิ้วครับ แล้วก็ลิฟต์ไปด้านนี้นะครับ เรียบร้อยเหลือด้านนี้ด้านเดียวครับก็ความรู้สึกก็คือไม่เจ็บเลยหมอมือเบามากๆครับ หลังจากที่ฉีด Dysport นะฮะสารลดเลือนริ้วรอยจากประเทศอังกฤษครับที่สามารถปรับรูปหน้านะครับให้กระชับนะครับอย่างเป็นธรรมชาตินะฮะบอลรู้เลยว่าเห็นผลแน่นอนแน่ครับเขาบอกว่าตรงนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงเองเนาะถ้าตรงกรอบหน้านะครับก็ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันก็เดี๋ยวรอดูผลกันเลยครับก็ฝากมาเฟซด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับสามารถเข้ารับบริการนะครับที่ THE KLINIQUE ได้ทุกสาขาเลยครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่